ทีมต่อไป อยู่ไหนเอ่ย อ้าว present 2 นาที
ทุกทีมนะครับ รันรถไว้ด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านดรนะครับ สุทธิโชค สุวรรณ ท่านรอง เตือนมานะครับที่ผ่าน
เช็ค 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 สวัสดีครับ ผมเสกซาวมาแต่อำเภอโนนแดงครับ ของทุกอย่างงานช่างนะครับ ดอกใช้ P Audio 300S นะครับ มีแต่งานช่างนะครับ ซ่อมเองครับ ทุกอย่างงานช่างครับ ใช้ Power Martin ขับเสียงกลางนะครับ SAE TX 3600 ขับเบสครับ ข้างละสองดอกครับ
เอาพร้อมแล้วนะครับ จับเวลา
เขาลือว่าเจ้านั้นเป็นสาวแล้ว โอ้โอ้น้องแก้วโตแล้วหรือนี่ เมื่อก่อนยังเด็กเล็กนะ ดูไม่น่ารักและยวนยี แถมยังตายีจริงไหมน้องเอ๋ย เขาลือว่าเจ้าเดี๋ยวนี้สวยแล้ว โอ้โอ้น้องแก้วอยากเห็นจังเลย เจ้าอยู่ห่างไกลเกินฝัน คงไม่พบกันหรอกน้องเอ๋ย อดชวดชมเชยเพราะอยู่ไกลกัน
Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive.
Battle mode activated.
Naive, the best.
Obat ngamuk musik.
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้าย ปล่อยไว้รอบโลก
หมดเวลา ปรบมือให้กับทีมที่สองด้วยนะครับ ต่อไปเป็นทีมที่สาม ชื่อทีมอะไรเอ่ย